โอเคครับผม
ครับภารกิจแรกเราก็ลุล่วงไปด้วยดีฮะ ก็สำเร็จครับ ไม่ได้พาพี่เป้า มาร้องเพลงธรรมดาไม่ใช่แบบไก่จ้า
<laughs>
ได้ยินเลยว่าเสียงใคร
เออ
เสียงเหมือนกับคนไม่ได้มาแบสอะไร
เออ
แต่ทุกคนก็ได้ทุกทุกคนครับ
ครับ
ได้คนละ สามสี่ตัวก็ว่าไปครับ
ครับ
ต่อไปนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปตกไรเงี้ยวครับ
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะได้กันไหมไรเงี้ยวอะไรเงี้ยว
อ๋อไม่เป็นไรครับของอยู่ในน้ำครับ
ใช่ฮะ แต่ครั้งแรกผมก็นึกว่าจะแห้วนะวันนี้
อ่าฮะ
ครั้งแรกก็นึกว่าจะ กินแห้วมาแล้ว
อ่าแล้วเข้าไหม
ก็ไม่แห้วโอเค
อืม
ทุกอย่างตอบสนองได้ดี
อ่า
แต่คนญี่ปุ่นเป็นไงพี่
แห้วสิครับ <laughs>
โอ้โห
ไม่ไม่ดีนะไม่ดีนะพี่ไทยมานี่
งงงงง
มาไกลแล้วมาฉีกหน้าคนพื้นที่นี่
งงงงจริงพี่
เดี๋ยวจะโดนลูกตะกั่วนะครับ
งงจริง
<laughs> แล้วเดือดร้อนไปไปมองเมียชาวบ้านเขาอีกเนี่ย
ไม่มีใครได้ อ่ะไอ้อย่าพูดอย่างนั้นดิ
ผู้เล่นผู้เล่นอันนี้เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวบีบเสียงออกไป
ครับ อ๋อครับ
<laughs> เพราะมันเป็นเรื่องไม่ดีไม่ดี
ครับผม
คนเรารักครอบครัวครับ
ครับใช่ฮะใช่ฮะ
แต่มันมันก็มีอาหารเสริมครับมีอาหารหลักอยู่บ้านก็มีอาหารเสริมอยู่ข้างนอกก็กินไปเขาเรียกว่ามันโตเร็ว
ประมาณนั้น
<laughs> อย่านะอย่า
ครับ
ครับผม
ครับแล้วไปเจอกันทริปหน้าครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ